ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูข้อนี้กันนะคะ ข้อนี้เป็นข้อสอบจริงของสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการเนาะ เรามาดูวิธีการทำข้อนี้กัน เขาบอกว่าซื้อเสื้อมาราคา 10,000 บาท ต้องการที่จะติดป้ายลดราคา 20% แต่ว่าเขาก็ยังได้กำไรอยู่นะ 20% อยากทราบว่าจะต้องติดป้ายราคาเท่าไหร่ ถ้าอยู่ในคอร์สเนี่ยมันก็จะเหมือนข้อที่ครูนุ๊กเคยสอนเลยเนาะ ครูนุ๊กสอนทั้งวิธีตรงแล้วก็วิธีลัดไปแล้วนะคะ จะอยู่ในหัวข้อของคณิตศาสตร์ทั่วไปเนาะ บริบทเนี่ยมันเหมือนกันเลยนะ เห็นป่ะครูนุ๊กสอนทั้งวิธีตรงแล้วก็วิธีลัดด้วย ซึ่งวันนี้ครูนุ๊กขอสอนวิธีลัดเลยละกันนะคะ ซึ่งเราก็ใช้สูตรนี้นะ เห็นป่ะลดแล้วแต่ว่าก็ยังได้กำไรนะคะ ใช้สูตรนี้เลย ครูนุ๊กขอแอบเขียนให้ตัวใหญ่ๆตรงนี้เนาะเอาทุนมาเขียนก่อนทุนนะมันคือ 10,000 นะคะ ก็เขียนลงไปเลย คูณกับ 100 บวกกำไร กำไรของเราคือ 20% ถูกปะ ก็จะเป็น 100 บวกด้วย 20 หารด้วย 100 ลบส่วนลดเนาะ คุณนุก็เขียนก่อน 100 นะ ส่วนลดคือ 20% ก็คือลบด้วย 20 นะคะ จากนั้นเราก็คิดเลขได้เลย ก็จะเป็น 10,000 คูณกับ 120 หารด้วย 80 นะ คิดเลขออกมาแล้วเนาะ ก็จะได้เท่ากับ 15,000 บาทนั่นเองนะคะ ถ้าใครใช้สูตรลัดเนี่ยมันก็จะเร็วหน่อยเนาะ ไม่ต้องเสียเวลาคิดให้มันยาวๆนะคะ